สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 พี่เอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแบงค์นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้
ครับผม
เราพบกันอีกแล้วกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะ
ครับผม
รถเอาผาดให้กับคุณแบงค์นั่นเองนะคะ
ครับผม
พร้อมด้วยวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกับสถานการณ์ของรถเอาผาด
ครับ
และเราก็ยังมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการอยู่ก็เดี๋ยวฟังกันให้จบนะ
ครับผม
ค่ะค่ะ คุณแบงค์คะรบกวนนิดนึงคุณแบงค์มาซื้อที่
ครับ
AEY เนี่ยติดตามมาจากช่องทางไหนคะ
อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะเพื่อนรู้จักที่นี่อยู่แล้วครับใช่ใช่เพื่อนรู้จักอยู่แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ คุณเพื่อนเชิญหน่อยค่ะน้องนำค่ะ
ครับมาเลยครับ
ค่ะนะคะค่ะอ๋อนำเป็นคนแนะนำมาให้
ครับ ใช่ใช่นายเป็นคนแนะนำมาให้เพราะว่าอย่างที่บอกจริงผมดูหลายที่มากเพราะว่าผมหาเอาผ่านอยู่แล้วก็
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
จริงๆตอนแรกดูเวลไฟดูอะไรพวกนี้ไว้แต่หาหลายที่คือไม่ได้เลยจนเพื่อนหาให้ก็คือมาเจอที่พี่เอเนี่ยแหละครับ
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ลองทำความรู้จักว่าเอ้ยเออเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วเราใช่เลยลองใช่ครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็เลยลองเข้ามาดูที่
ก็เลยเข้ามาดูในเพจว่าเป็นยังไง โชว์รูม
โชว์รูมจริงเลยครับ
อ่าฮะค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว ตอนนั้นก็คือได้ลองหาที่อื่นแล้วไม่มีรถหรือว่ายังไงคะ
มันมีแต่ไม่ตรงสเปคบ้างกับอีกหลายๆที่ก็คือต้องรอนานด้วยครับ
ค่ะ
<laughs> ใช่
อ๋อ
ก็เลยดูแล้วที่นี่คือมีเลยแล้วก็เลยอยากเข้ามาดูว่าเอ้ยมันมีจริงหรือเปล่าอะไรครับก็เลยลองเข้ามาดู
ค่ะ ค่ะ ไอ้ที่ไม่ตรงสเปคนี่คือหมายถึงว่าออปชั่นไม่ครบ
คือ ใช่ครับ option ไม่ครบครับใช่ที่อยากได้คือ option ไม่ครบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะตอนนี้นะคะรถประมูลนะคะที่เป็นออปชั่นครบนะคะแบบของเรานะคะตรวจดูนะคะออปชั่นครบนะคะก็จะดูที่ BSM นะคะ By Sport นะคะพร้อมด้วยตัว หลังคาสลูปนะคะและตอนนี้ก็บอกเลยค่ะว่าในที่ประมูลตัวออปชั่นเต็มแบบนี้ไม่มีแล้ว
ครับ ครับ อ๋อครับผม
นะคะในที่ประมูลตอนนี้จะเป็น1นะคะก็คือนอกจากรถที่ขาดออปชั่น3คันนี้เป็น3อย่างนี้ไปแล้วนะคะ
ครับผม
จะมีเป็นรถที่ใช้งานแล้วด้วย
อืม
นะคะเพราะว่าตอน
ครับผม ก็คือเป็นมือสอง
เป็นคือเป็นมือสองของที่ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อครับ
นะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยคือเราสามารถดูในใบประมูลได้นะคะว่าเพราะในใบประมูลมันจะบอกเลยค่ะว่ารถคันนี้เลขตัวถังนี้วิ่งไปเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าของ
ครับ อืม ครับผม
AEY เนี่ยอันนี้การันตีเลยค่ะว่ารถใหม่แท้จริง
ครับ ครับ
นะคะมันเป็นความสามารถส่วนตัว <laughs> ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้กระซิบบอกไปแล้วว่าเพราะอะไรเราถึงมีรถ
<laughs> อันนี้เชื่ออยู่ครับ อันนี้เชื่ออยู่ครับ ครับผม
และได้เป็นรถออปชั่นเต็มก็ไม่อยากจะพูดแบบว่าอะไรเยอะนะคะบอกได้แค่ว่าเป็นความสามารถพิเศษส่วนตัวจริงๆที่เรายังพอหาได้แต่ว่าเริ่มไม่เยอะแล้ว
ครับ ครับผม ครับผมอืม
นะคะ พรุ่งนี้จะมีเข้ามาอีกทั้งหมด 4คัน
ครับ อ๋อยังมีอีกสี่คันอ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้นะคะสำหรับรถวันพรุ่งนี้เป็นสีขาวนะคะที่ว่างพร้อมให้ส่งมอบพร้อมให้จับจองเหลือเพียงแค่2คัน
อ๋อมีคนจองไปแล้วสองคัน
นะคะมีจองแล้วค่ะคือของเราเนี่ยที่เห็นเมื่อที่มาเนี่ยเห็นไหมคะว่ารถเยอะเลย
ครับ ใช่ครับแล้วก็จองหมดแล้วด้วย <laughs> เหลือคันนี้คันเดียวที่รอดค่รับผม
จองหมดแล้ว ใช ค่ะนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้มีเข้ามานะคะแต่ว่าจะเป็นสีขาว2คันแล้วก็ถ้าจะเอาสีดำก็ต้องรออาทิตย์หน้าแต่อาทิตย์หน้าเนี่ยคาดว่า
ครับ
น่าจะได้ไม่น่าจะเยอะละน่าจะอาจจะสักแค่2คัน3คันแล้วก็ต้องพูดเลยนะคะว่า
อืม ครับ
สถานการณ์ตอนนี้มันน่าเป็นห่วงหนัก
ครับ
นะคะคุณแบงค์ทราบไหมคะว่าก่อนหน้านี้รุ่นนี้มันขายกันอยู่แค่339
อ๋ออันนี้เหมือนได้ยินอยู่ครับใช่เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนราคามันดีดมากๆใช่ครับดีดมาก
อ่าฮะนะคะ ใช่ดีดมากๆนะคะก็คืออย่างตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมที่ญี่ปุ่นน่ะ มันมีรถมือสองมาละมีรถมาประมูลเพราะรถใหม่มันเริ่มหมดแล้ว
ๆครับ อ๋ออ่าใช่
แล้วทีนี้มันก็จะมีพ่อค้าคนกลางอะค่ะเขาก็จะเข้าไปคุยกับคนที่เขาใช้รถพวกนี้อยู่อย่างเช่นสมมติว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนั้นเขาซื้อรถใหม่เนี่ย4
ครับผม ครับ
ล้าน4 ล้าน5 แสนเยน4 ล้านเยนแล้วกันนะคะ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เขาขายเนี่ยแม้กระทั่งขายเป็นรถมือสองเขาได้เท่าตัวได้8 ล้านเยน
โอ้
อย่างนั้นจริงๆนะคะตอนนี้คือเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆคนบางทีเขาใช้ไป
ครับ ใช่ครับครับผม
2,000 3,000 โลเขาก็เอาเข้าประมูลแต่ถามว่าพอมาถึงบ้านเราเราจะเห็นไหมอ่ะรถวิ่ง
อืมครับ
2-3 พันโลคุณแบงค์ว่าเห็นไหม
ครับก็ถามว่าเห็นไหมก็น่าจะมีบ้างครับคิดว่า
เราไม่น่าจะเห็นละค่ะเพราะว่าโดนทำลายแล้ว <laughs> ไม่ค่ะคือรถมันมา
ครับ อ๋ออ๋อเขาไม่มาให้เห็นแล้วให้เราเห็น ครับ ครับ
นะคะรถมันมาแต่ว่าถึงโชว์รูมเนี่ยไอ้ไมค์ที่วิ่งขนาดนั้น
ครับผม อ๋อแน่นอนมัน
เดินเข้าไปไม่เห็นหรอกค่ะนะคะค่ะแล้วก็ตรวจสอบยังไงล่ะ
ครับ ครับ
ว่ารถใหม่จริงไหมอย่างที่แนะนำดูใบประมูลค่ะ
ครับผม
นะคะ ดูเลขตัวถังด้วยนะคะใบประมูลนะคะเขาจะมีบอกชัดเจนนะคะว่า
อืม
เป็นรถใหม่ไหมใหม่จริงไหมแล้วก็แม้กระทั่งว่าหลังๆมาเนี่ยมีถึงแม้กระทั่งรถที่มีอุบัติเหตุ
ใหม่จริงอืม ครับ
นะคะแต่ในใบประมูลมันจะมีระบุไว้นะคะว่าอันนี้มีชนตรงนั้นมาตรงนี้มาในนั้นเขาก็จะมีนะคะแต่ว่าของ AEY
อ๋อ ครับ
เราชัดเจนนะคะก็คือ ถูกต้องทุกอย่างนะคะ
ครับผม
ค่ะนะคะแล้วก็ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับก็ดีครับดีครับบริการดีมากทักปุ๊บตอบปั๊บอย่างไวเลยครับ
ไวเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงรถที่จริงคันนี้ก็คือแบบมาติดต่อคือแบบเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะน่ามา4 วัน3 วันเองด้วยครับเพราะว่าจริงๆที่ช้าคือติดตรงไฟแนนซ์
ค่ะค่ะ
ใช่ครับแต่พอเคลียร์ไฟแนนซ์จบปุ๊บคือวันเดียวได้เลย
วันเดียวได้เลย
และเร็วมากด้วยคือบอกตกแต่งอะไรปุ๊บวันเดียวได้เลยเสร็จเลยครับเร็วมากครับเร็วมาก
ค่ะค่ะนะคะ ก็ต้องพูดเลยค่ะว่ามันคือนโยบายของเราจริงๆนะคะในเรื่องของ
ครับ
การบริการตั้งแต่เริ่มต้นนะคะยันหลังการขายนั่นเองนะคะค่ะค่ะแล้วก็สถานการณ์พูดเลยนะว่าสถานการณ์ตอนนี้หนักเอาผาด
ครับ อืมครับผม
โรงงานยังไม่ผลิตนะคะไม่มีกำหนดแล้วด้วย
อ๋อ อืมอืมใช่ครับอันนี้พอทราบอยู่ครับ
ตอนนี้คือมันเข้าวิกฤตที่ค่อนข้าง รุนแรงแบบร้ายแรงแล้ว
ครับ
นะคะโรงงานไม่มีทีท่าว่าจะเปิดผลิตใดๆเลย
อืม
ก็ตามหารถประมูลแต่ว่ารถประมูลไม่นานก็หมด
ครับผม ครับผม
นะคะอีกไม่นานนะคะดีไม่ดีเนี่ยเอกคิดว่าประมาณสักเดือนอันนี้เดือน9แล้วเนาะอาจจะประมาณสักเดือน11เดือน 12เนี่ย
ครับ
รถที่ไม่มี BSM ไม่มี Blind Spot ไม่มี Sunroof เนี่ยถึงเวลาที่พี่เอ๋หาไม่ได้พี่เอ๋ก็ต้องเอารถล็อตนั้นเข้ามา
ครับผม
เพราะมันไม่มีจริงๆแล้วอย่าลืมธันวาคมมันเป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยว
อืม ใช่ครับ
นะคะซึ่ง
ไปไหนมาไหนลำบากด้วยถ้าไม่มีรถ่ครับ
ใช ใช่แล้วก็ ง่ายๆว่าตั้งแต่ที่พี่เอ๋เป็นเซลล์มาเนี่ยพี่เอ๋เป็นเซลล์มา 20 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
จนมาเป็นวันนี้นะคะทำรถนำเข้ามา
โอ้โห ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่เป็นเซลล์
อ๋อ
พี่เริ่มต้นจากเป็นความเป็นเซลล์เลยนะคะ
ครับ ครับผม
ต้องพูดเลยนะคะว่า week ของการขายรถนะคะที่ขายดีนะคะคือช่วงเดือนที่ขายดีนะคะจะเป็นช่วงเมษา
ครับผม
นะคะถึงเดือน6นะคะถึงมิถุนาแล้วจะขายดีอีกทีก็คือเดือน
ครับ
10 เดือน 11 เดือน 12ถึงเดือน1นะคะเดือน1ก็จะโบนัสออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งณเวลานั้นเนี่ยพูดเลยนะคะพอไปประมาณที่เดือน
สิ้นปี ครับ
10 ปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยคุณจะแทบถึงมีเงินบางทีก็ซื้อไม่ได้
ครับผม
นะคะวันนั้นจะมาถึงละนะคะเพราะว่ารถมันก็คือคนก็จะเริ่มหาซื้อเพราะว่าเตรียมตัวท่องเที่ยวละ
ใช่ครับ จริงครับจริง ใช่ครับหาซื้อไม่ได้
แล้วจะหาซื้อไม่ได้นะคะวันนี้มาถึงจุดแล้วนะคะมีเงินที่จะซื้อไม่ได้ <laughs> บอกเพื่อนๆหน่อยสิคะว่า
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับ
รู้สึกยังไงกับ AEY เราแล้วก็แนะนำเพื่อนๆได้ยังไงบ้างคะคุณแบงค์
ครับก็ถ้าอย่างนี้แล้วกันครับผมก็แนะนำว่า service ดีจริงครับดีจริง service ดีมากก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะติดต่อถามอะไรยังไงก็ตามคือพี่เขาจะตอบตลอดแล้วก็ตอบไวมากด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมเพิ่งติดต่อมาแบบไม่กี่วันเองอะไรอย่างเงี้ยครับพอจะเสริมจะทำนู่นทำนี่ก็คือแบบพี่เขาบอกเดี๋ยวจัดให้วันเดียวพรุ่งนี้มาเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเร็วมากจริงครับเร็วมาก
ค่ะ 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 เร็วนะคะ
ใช่ครับเร็วมาก
ถามน้องนามหน่อยสิน้องนามทำไมถึงแนะนำคุณแบงค์มาซื้อรถกับพี่เอ๋คะ
อ๋อก็พอดีเพื่อนหารถมานานแล้วครับแล้วก็
แล้วรู้จักพี่เอ๋มานานยัง
นานแล้วเหมือนกันตั้งแต่ผมเรียนนะครับผมทำที่บอกคุยกับพี่เอ๋นั่นนะตั้งแต่ผมเรียนแล้วผมไปฝึกงานกับแม่เรา
ค่ะ อ๋อ ไปฝึกงานตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่หนูไปฝึกงานกับแม่นะตอนนั้นพี่ยังเป็นเซลล์อยู่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นพี่เอกเป็นเซลล์อยู่เลยครับ
ใช่ยังเป็นเซลล์อยู่เลยยังเป็นพนักงานขายอยู่เลยยังไม่ได้เป็นเจ้าของโชว์รูมเลยแสดงว่านามก็รู้จักพี่เอ๋มานานแล้ว
ใช่ครับ นานแล้วครับน่าจะ 6-7 ปีน่าจะเกินนะครับ
อ่าฮะ ค่ะน่าจะเกินแล้ว
ผมยังเรียนมปลายอยู่เลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรียนจบแล้ว
นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณน้องนามด้วยนะคะก็น้องนามก็รู้อยู่แล้วนะว่าพี่ดูแลลูกค้าเป็นยังไง
ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็คนเราอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่า
ครับผม
ทุกวันนี้ AEY ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้านะคะหลายๆคนนะคะแม้กระทั่ง เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ช่วยกันแนะนำลูกค้าแล้วก็ ซื้อของเขาเรียกว่า ซื้อซ้ำและบอกต่อด้วยนะคะทั้งลูกค้าทั้งแฟนคลับแฟนเพจหรือคนที่รู้จักเองเนี่ยค่ะก็ไปช่วยกันแนะนำนะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่า
ครับ ครับผม ครับผม
คำแนะนำเนี่ยมันเป็นการประชาสัมพันธ์ที่เราเสียเงิน มีเงินเราก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันนะคะการแนะนำการบอกต่อนะคะทุกอย่างต้องแลกมากับการบริการที่ดีนั่นเอง
ครับ ครับ ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
ดูดีป่ะดูดีป่ะ
เป็นเรื่องจริงด้วยครับมันเป็นเรื่องจริงด้วยครับใช่ครับ
ค่ะนะคะค่ะยังไงก็ขอบคุณเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่พร้อมกัน
ครับผม ครับ ครับผม
ว่ารถเนี่ยปีไหน
ได้ครับ
ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าสมมติอย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าบางทีมันจะเจอพวกรถมือสองเข้ามา มาดูกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าดูตรงไหนแล้วท่าน
อ๋อคือจะดูได้เลยว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองอ๋อ
ดูได้เลยค่ะ ดูด้วยตาเปล่าของเราก่อนได้นะคะ
ครับ
ก่อนที่จะไปดูเอกสารดูด้วยตาเปล่าเราได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวพาดูพร้อมกัน
ได้ครับดีเลยครับ
อันนี้พี่เอกก็ยังไม่ได้ดูพอก็
ดีครับเยี่ยมเลยครับ
<laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ
ได้ครับ
ขออนุญาตยินดีต้อนรับ
ครับผมขอบคุณครับผมเสียเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะยินดีต้อนรับนะคะน้องแบงค์นะคะ
ครับผม
และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ
ครับผม
ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ครับ ครับผม
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
โอ้โหขอบคุณครับ
ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะ
ครับ
พบเยอะไหม
โอ้โหจัดเต็มครับ ผมคิดว่าวันเกิด
Happy birthday to you
ครับผม ได้ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวให้อาจิ๊บพาชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเนาะว่าดูตรงไหนนะคะ ว่าเป็นรถใหม่จริงไหมนะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Alphard SC นะคะ เป็นรุ่นท็อป เบนซินนะคะ สีนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นเครื่อง 2005 นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างจะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ จะเป็นลาย two-tone ค่ะ จะออกแนวสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็แถว 2 นะคะ แล้วก็จะมีตัว อย่างที่บอกว่าสังเกตจากตัว นี้เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ ตัว blind spot ที่บอกค่ะว่า สังเกตดูว่าบางโชว์รูมที่คุณเอ๋แจ้งไปเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ ตัว blind spot นะคะ เห็นไหมคะ ดูจากประตูด้านข้างก็ได้ค่ะ
นี่คือ BS นี่คือไป
ครับ
นะคะ
นะคะ
อ่าฮะ
แล้วที่บอก option ครบ
ค่ะ
เป็นตัวระบบป้องกันรถจุดบอดเวลาที่เราจะแซงซ้ายแซงขวาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีสลูปมาด้วยนะคะ
เบลค่ะจิ๊บ
เบลเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะง่ายกว่า
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเชิญด้านหลังเลยค่ะ
คือตรวจสอบด้วยตาเปล่านะคะ3จุดนะคะที่ดูแบบง่ายๆชัดๆเลยนะคะ
ครับผม
ว่าเป็นรถปีไหนนะคะ คือ safety belt นะคะเขาจะมีลงวันที่ผลิตรถคันนี้นะคะ
อ๋อคือ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเห็นตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นวันที่ 13 เดือน 6 นะคะ 2022 ค่ะ
ครับ อืม
ค่ะนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะทีนี้หลายคนก็บอกว่า belt เนี่ย
ครับ
มันก็สามารถสั่งเป็นอะไหล่มาได้
อืม
อ่ะไปดูต่อค่ะนะคะ
ได้ครับ
มั่นใจแล้วหนึ่งเนาะไปต่อค่ะ
เปิดฝากระโปรง
ครับผม
ก็จะดูจากตัวนี้นะคะ ตัวเพจค่ะ ก็จะเป็น14 June นะคะ 2022นะ
ครับ อืม
อันนี้เป็นเพจของไฟหน้า
คะตัวนี้เป็นใช่ไฟหน้า
อ๋อครับ
แล้วก็ดูจากแบตเตอรี่ค่ะ
ครับ
แบตเตอรี่ก็จะเป็นเห็นไหมคะ27 เดือน 5 2022 22 ค่ะ
ครับ
นะคะราคาเรียบร้อยปิดฝากระโปรงค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้ก็ถือว่าคลิปนี้นะคะก็มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ไหมคะ
โอ้ดีครับ
นะคะถือว่ามีประโยชน์กับหลายๆคนใช่ไหมคะ
ได้ข้อมูลเลยครับครับดีครับใช่ว่าผมเป็นคนอย่างที่บอกผมไม่รู้เรื่องรถเลย
อ่าฮะ
มีเพื่อนนะครับรู้เรื่องรถผมไม่รู้เลย
บางคนที่ไม่ใช่คนขายนะคะหรือแม้กระทั่งเซลล์หลายๆคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลลึก
ผม ครับ ครับ
นะคะมันเป็นข้อมูลลึกนะคะก็ดูอย่างที่พูดนะคะว่าให้นอกจากดูด้วยตาเปล่าด้วยตัวเองก่อน
อืมครับ ครับผม
แล้วไปดูที่เอกสาร
อืมครับ
นะคะค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณแบงค์มากนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณพี่เอกด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้ลากันก่อนนะคะเพื่อนๆทุกท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะคะกับขบวนรถนำเข้าหรูเอาผาดมากันอีก4คันค่ะนะคะค่ะเห็นไหมรถเริ่มพองละเมื่อก่อนรถแน่นเอียนเลย
ครับผม ครับผม <laughs> ครับ
นะคะใครจะซื้อรถถ้ามีความพร้อมรีบตัดสินใจนะคะตอนนี้นะคะเตือนแล้วนะคะเตือนบ่อยมากด้วยนะคะ
ครับ มีเงินซื้อไม่ได้ของจริงครับ
ใช่แล้วก่อนหน้านี้
หาไปทั่วเลยครับ
พี่เอ๋พูดแล้วตั้งแต่339 พี่ไลฟ์อ่ะเวลาพี่ไลฟ์พี่พูดตรงอ่ะพี่เป็นคนตรงอ่ะพี่ก็จะบอกว่ารถใกล้จะขาดตลาดแล้วนะรีบมาจอง
ครับผม อ่าครับ ครับ อืม
ก่อนที่รถมันก็จะเริ่มไม่มีแล้วก็ราคาจะสูงขึ้น
ครับผม อืม
จนมันสูงขึ้นจริงๆอ่ะ
แล้วก็จริงด้วย
ค่ะนะคะ
บวกขึ้นกว่าเดิมเมื่อ700,000จากตอนนั้นถ้าซื้อตอนนั้นผมซื้อตอนนั้นก็จบไปแล้ว
ค่ะ ใช่แต่ว่า
ครับ
มาเอานะ
ครับ
ซื้อวันนี้ก็ยังดีกว่าที่จะไปซื้ออีก2 เดือนข้างหน้า
ใช่ครับแพงขึ้นอีก
นะคะ นอกจากแพงแล้วเนี่ยอาจจะไม่แพงก็ได้แต่ออปชั่นก็จะไม่ครบละ
<laughs> ครับ ครับ อืม
นะคะแล้วก็ไปลุ้นเอาด้วยนะคะว่าจะได้รถใหม่ไหม
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็จะได้รถไหมอย่างนั้นดีกว่า
ครับผม
นะคะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะทุกท่านขอบคุณคุณแบงค์มากขอบคุณค่ะ
ครับ ครับคุณพี่เอกครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่เอกขอบคุณครับครับยินดีครับนี่ครับ
ค่ะ เดี๋ยว ให้น้องเขาเคลียร์
ได้ครับ
เอารถออกเลยใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวก็ได้ไปเลยครับ